อ่ะหลิงออมรู้สึกยังไงบ้างกับงาน fan meeting ครั้งแรกของเราวันนี้
ตื่นเต้นอ่ะทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจ ทั้งตอนนี้มีความกังวลนิดๆครับ
อืม มือเย็นมือเย็นไปหมดเลยอ่ะคือพอ
อ่ะ
ใช่เหรอจับมือกันดูซิว่าเย็นจริง
เรา
เย็นปะ เอ
มือพี่หลิงเย็นกว่าออมอีกค่ะตอนเนี้ย
เย็นจริง confirm ตื่นเต้นอ่ะ
คือ พอเหมือนแบบเราว่าเราก็ซ้อมเยอะแล้วแต่พอไป อยู่ตรงนั้นจริงๆมันก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีค่ะ
ค่ะเตรียมโชว์อะไรไว้บ้างให้กับแฟนๆแฟนๆกี่คนนะ
เออ
spoil หรอ
นิดนึงนิดนึง
ปล่อยได้แล้ว
2,300 คน
สองเออ2,300 คน
ถูก spoil หรอมีร้องเพลง
มีเพลงคู่แล้วก็มีเพลงเดี่ยวด้วยทั้งหมดของเราที่ต้องร้องน่าจะมีประมาณสี่ไหม
ถูกต้อง อืม
สี่เพลงค่ะแล้วก็มีเกมเกม
เออ เกมที่ได้เล่นกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะแบบสุ่มผู้โชคดีมาเพื่อแบบมาเล่น
อ่า
แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยหลิงไม่รู้นะว่าหลิงต้องเล่นเกมอะไร
เกมกัน ใช่เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยเล่นสดเลยกติกาก็คือรู้พร้อมคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เริ่มกลัวแล้วว่าตัวเองจะโดนแกล้งหรือเปล่า
ก็คือเซอร์ไพรส์พร้อมกันบนเวทีเลย
พร้อมกันเลยรู้พร้อมกันเป็นเวทีไปเลยค่ะอ่ะ
เพลงไหน spoil เพลงหน่อยค่ะเพลงมันจะเป็น feel ประมาณไหนเพลงเดี่ยวเพลงคู่ของเรา
อ่าก็จะเพลงแรกก็จะเป็นเพลงคู่นะคะที่อารมณ์แบบน่ารักน่ารักเหมือนร้องจีบกันบนเวทีนิดหน่อย
อะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็จะมีแบบซึมๆหงอยๆบ้างตามสไตล์พี่หมอฟาราดาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ แล้วเพลงที่สองของหลิงนะคะก็จะเป็นเพลงที่เพิ่งปล่อยออกไปค่ะสุดท้ายฉันก็เจ็บร้องด้วย linglingkwong ค่ะ อ่าก็จะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่แบบ วันนี้ฟาราดามาร้องเพลงไม่ใช่หลิงค่ะ
เพลงคู่ที่เห็นว่าได้ฟังครั้งแรกบนเวทีด้วย
อืม
งานในงานนี้โดยเฉพาะใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ อันนี้ต้องแบบ
ทุกคนก็จะได้
เก็บเป็น
พูดก่อน
Secret ก่อน
ใช่
แต่ว่าจะได้เห็นใช่ไหม
ถูกต้อง
ค่ะตั้งใจจะมอบความสุขให้กับแฟนๆขนาดไหนเพราะว่านี่เป็น fan meeting ครั้งแรกของเราแล้วก็แบบแฟนๆแบบ มาเยอะมาก
บอกเลยว่าตั้งใจมาก พวกเราซ้อมกันถึงแบบ5 ทุ่มอะไรอย่างงี้ปะเมื่อวานอะคือเหมือนมันเป็นงานใหญ่มากๆครั้งแรกของพวกเราด้วยค่ะเราก็เลยคิดว่า จะตั้งใจกับมันมาก
ก็คือเชื่อปะ เมื่อกี้อะร้องเพลงไม่หยุดเลย เมื่อกี้ยังกลัวว่าตอนสัมภาษณ์เนี่ยจะร้องเพลง
ก็ได้นะ
ๆได้นะ
ได้นะ
ได้เลย
เออ
เอาหนิได้นะเออ
อะไรนะตอนสัมภาษณ์จะร้องเพลง
ใช่หมายถึงว่าคือร้องเพลงมาตลอดตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแล้วนอนไม่หยุดไงตั้งแต่ตอนตื่นก็คือฟังฟังฟังวนไปเพราะว่าแบบหลิงจะสับสนเพลงนิดนึงด้วยที่ว่าความไม่แข็งแรงของหลิงภาษาของหลิง
อ๋อ คือเขากลัวว่าเขาจะหลุดร้องเพลงตอนสัมภาษณ์
ร้องเพลง ใช่
แต่ลองต้องอะไรนะคะ ไม่ได้แล้วค่ะ
อยากได้คนในจอ
โอ้
เออเออ
ให้กลายเป็นคนในใจ
คนในใจ
เออไม่ใช่เพลงเรานี่นา
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่เพลงมันจะมีเพลงหนึ่งที่แบบ secret มากๆใช่
อืม
secret จริง
เอาจริงๆพี่หลิงมีความเตรียมตัวมานานนะคะเรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรื่องภาษาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ มีซ้อมซ้อมซ้อมกันแต่ว่าด้วยที่ว่าเธอฉันเป็น introvert อะแล้ววันเนี้ยฉันต้องเจอ2,000กว่าคน <laughs> ฉันก็ไม่รู้ว่าคือแค่เจอเก้าอี้หนูก็ตื่นเต้นแล้วอะถ้ามีคนนั่งเต็มเก้าอี้หนูจะตื่นเต้นขนาดไหนหนูก็ไม่กล้าคิดเหมือนกัน
แล้วพี่หลิงหลิงคิดดูพี่หลิงหลิงเป็น ขนาดออมเป็น extrovert อะ
เออเลย
ออมเห็นเก้าอี้ออมยังแบบ
โห
มือเย็นเลยอะคือไม่รู้ว่ามันใหญ่มากจริงๆเนาะเป็นครั้งแรกเลยอะ
ใช่ก็พยายามให้มันแบบ เข้าไปเป็นร่างกายของเรา <laughs> จะทำได้หรือเปล่าอ่ะเออทำได้แหละ
ให้ ให้กำลังใจกันยังไงบ้างเพราะว่ามันต้องแบบว่าไปด้วยกันเนาะอืม
ใช่ แล้วก็
จริงๆก็ไม่ค่อยพูดอะไรกันเท่าไหร่นะก็แค่แบบเออแบบหนาวตื่นเต้นแล้วก็อยู่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่นั้น
ก็ซ้อม ซ้อมซ้อมเยอะๆสมมุติแบบเพลงไหนที่น้องรู้สึกว่าไม่มั่นใจหรือว่าหนูรู้สึกไม่มั่นใจแล้วก็ พร้อมจะไปด้วยกันซ้อมคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อ
Energy เป็นไงคะหลิงเรา extrovert เราต้องแบบดึง energy มาอยู่กันเย็นยาวเลยนะวันเนี้ย
Energy หรอ
อืม
ตอนนี้ต้อง boost แล้ว น้องออมขอ Energy ด้วย
ได้เอจี้นะจี้มันบูนรูนได้นะคะเดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเดี๋ยวก่อนขึ้นเวทีเอาจะบูทให้พี่หลิงหลิง
เออเออเดี๋ยวต้อง
จะได้มีพลัง
ขโมยพลังงานของ แบบขโมย energy ของเธอด้วยวันนี้
อ่ะรู้สึกยังไงบ้างที่เป็น
เออ
fan meeting ครั้งแรกทั้งที่ใจซ่อนรักผลงานของเรายังไม่ออกอากาศเลย
รู้สึกว่า เป็นสิ่งที่เกินคาดสำหรับ ทั้งหลิงทั้งออมเพราะว่าไม่คิดว่าเราจะมี fan meet ครั้งแรก
อืม
ตั้งแต่ ซีรีส์ยังไม่ on ย้ำว่าซีรีส์ยังไม่
ใช่
on นะคะยังไม่ on นะคะจะ on air วันจันทร์ค่ะ
ใช่คือ on air พรุ่งนี้ถูกไหมคะ
ค่ะ
วันจันทร์ที่ 24 4 ทุ่มทางช่อง 3 กด 33 นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง3
ค่ะ
plus แล้วก็ Netflix ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกมันจะยังไงบ้างคะอารมณ์มันจะเป็นประมาณไหนยังไงใจซ่อนรัก EP แรก
มันเหมือนเป็นการปูมาว่าความรักของพี่หมอกับน้องเอิญอ่ะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ทำไมต้องเลิกกันอะไรประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ EP 1
feel มันจะยังไงมันจะมีหวานเลยหรือมันจะขมเลยหรือมันจะแบบ
feel feel มันขมก่อนแล้วมันค่อยย้อนกลับไปหวานอดีตอ่ะ
Feel ก็จะเป็น feel แบบทุกครั้งที่ครั้งแรกจะอยู่ใน EP แรกหมดเลย
อ่า
การเจอกันครั้งแรกหิมะแรก
จูบแรก
บนเตียงครั้งแรก
เอ อ
ก็จะได้เห็นแล้ว
spoil หมดละคุณนะ
นี่นักข่าวหรือแฟนคลับกันคะ
เดี๋ยวเราตอนจบได้เลยจ้ะ
คือทุกรสอะค่ะเพราะฉะนั้นตอนแรกห้ามพลาดเลยนะคะทุกคน
แต่ถึงซีรีส์ยังไม่ on แต่ซีนที่แบบโอ้โห คือฮากันทั้งไทม์ไลน์
อ๋อบอกเลยว่าอันนั้นยังเบาๆที่แบบ
คือซีนอะไรคะ อันนั้นคืออันไหนอ่ะ
และซีนที่พี่หมอ
ฉันไม่รู้ว่า
แสดงว่ามันมีเยอะจนจำไม่ได้ใช่ไหม
มันมีหลายซีนมาก ใช่มีหลายซีนมากที่แบบแฟนคลับเอามา rerun อะไรอย่างเงี้ย
เออของเรามีหลายเลเวล
อืม
ต้องค่อยๆค่อยๆดูค่ะ
แล้วได้ไปอ่าน feedback แฟนๆบ้างไหมคะ
อ่า พวกเราเป็นตำรวจออนไลน์ค่ะ
อ่า
ก็คือเราทัวร์เราคอยลงทวิตตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แอบอ่านอยู่ตีสามตีสี่อย่างเงี้ยไม่นอนกันหรอกค่ะนั่งอ่านทวิต
เออดีไหม
ดี ดี
เหมือนอ่านเนาะ <laughs> ดีฮะ
ยังเราพักการฟิตหุ่นวันนี้เชอร์ยัง
ยังไม่ sure
ยังไม่เชื่ออีกเหรอ
ไม่ sure เราก็ไม่เคย sure อยู่แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆ costume stylist ที่แบบเลือกชุดที่เหมาะกับเราทำให้เรามั่นใจอะไรอย่างเงี้ยแต่คนเนี้ยเขาฟิตมาก
อ่า
เมื่อวานได้ออกกำลังเปล่า
ไม่มีเวลานะคะช่วงนี้
แต่ว่าเรื่องการฟิตหุ่นก็ยังไม่ sure ค่ะยังไม่ sure จบงานนี้ก็อาจจะหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ part โชว์คือเชอแล้ว
พาโชคือ sure
ที่สุด
ตื่นเต้นนิดหน่อย
part เพลงก็ต้องโชว์แล้วมั้งเพราะว่าขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง เลย
หรอตอนนี้หรอ
ไม่เพลง
อ๋อเพลง
เพลงไหนคะ
ของ
เพลงหนูเหรอคะ
ติด top อะไรด้วยติดชาร์ตระดับอะไรระดับโลกอ่ะ
เอาไม่เล่าให้พี่หลิงฟังเลยเหรอ
หนู ร้องเพลงครั้งแรกติด iTunes อันดับหนึ่งไทยแลนด์ภูมิใจ
ว้า ยอันดับกี่ของโลก
อันดับ170
ว้าย famous มากค่ะคุณลินหลิงควอง
ต้องให้รางวัลหรือเปล่าต้องให้รางวัลหรือเปล่า
ไม่ต้อง ให้รางวัลหรือเปล่า
ให้รางวัลเหรอเอาเงินไป20ละกันนะเราไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่หรอก
ต้องให้รางวัลหรือเปล่า
โอเคขอบคุณครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะคะที่คอยให้สนับสนุนครั้งแรกที่หลิง ออกมาร้องเพลงจริงๆหลิงไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเพราะนะคะแต่ว่า ก็พยายามถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาให้ดีที่สุดค่ะหวังว่าแฟนๆจะชอบ
ใครบอกว่าเธอร้องเพลงอ่ะนั่นเธอร้องเพลงดีจะตาย
ฉันเป็นคนที่แกฉันเป็นคนที่ไม่กล้าร้องเพลงต่อให้คนอื่นดูเยอะๆมากอะแล้ววันนี้
ฉันเข้าใจ
ฉันต้องทำแล้วฉันต้องทำแล้วแล้วฉันตื่นเต้น
ฉันเข้าใจ
part ร้องไปแล้ว part เต้นเป็นยังไงบ้างคะ
part เต้นเหรอคะ
อุ้ยพาเต้นออมพอมเอ็นซี่บุดบูดเขาละ บอกเลยว่าเมื่อวานอะแค่ซ้อมก็หอบแบบ
ขอโทษนะ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ไม่พี่เขาแบบเอ็นดูเธออะฉันเห็นหน้าพี่เขาแบบเอ็นดูก็เลย
เอ็นดูทั้งคู่
เมื่อวานยังไงนะเมื่อคืนยังไงนะ
เมื่อวานนี่พี่หลิงหลิงเต้นแรงสุดในชีวิตบอกเลย
เออ
ต้องคอยดู
วันนี้เราจะเดบิวต์หลิงหลิงเป็นแบบ main dance กันบน stage เลยใช่ไหม
ใช่ คนฝึกคือออมกรณ์พัฒน์
อ่า
ครูของเราเองค่ะ
ออมก็เลยจะเต้นนำก่อนตอนนี้
ใช่ไม่เอาตอน
อืม
<laughs> เอาตอนนี้เต้นไม่ได้เราเก็บแรงไว้เต้นบนเวทีใช่ไหมพี่หลิง
ใช่ใช่ใช่
แล้วพี่หลิงเขาแบบร้องเพลงก็ดีขึ้นชาร์ตขนาดนี้แล้วอ่ะมีอวยให้เขาได้ยินบ้างไหมเอ่ย
มีสิเราเจอกันตลอดอยู่แล้วเราก็แบบอุ๊ย congratulation นะคะหลิงหลิงคอง แต่มันมีหัวใจรักใครก็เป็นอย่างเงี้ย เราก็ลองท่อนเนี้ยไปทั้งวันให้มันติดหูทุกคนรอบตัวเรา
ใน part ออมจะมีเพลงบ้างไหม
มีเพลง
เพลงของพี่หลิงปล่อยไปแล้วเพลงของออมล่ะ อุ้ย
ก็วันนี้แหละที่จะได้รู้
หลุดแล้วหลุดแล้ว มีพีราบแล้วหนึ่ง
วันนี้แหละ
เดี๋ยวเราหลุด
ใคร ที่ดูใครที่เข้าไปดูแล้วก็ดูออนไลน์สตรีมมิ่งของหลิง First Meet ก็จะได้เห็น เพลงแรกของน้องออม ค่ะ
แต่สิ่งที่แฟนๆตอนนี้ถ้าเกิดว่าแฟนๆดูอาจจะไม่เห็นว่าคือตอนนี้ให้กำลังใจกันด้วยการแบบจับมือกันตลอดเลยเออ
โอ๊ยเปล่า
ว้าว เนี่ยมีคนบอกว่าแบบทำไมเราต้องจับมือพี่หลิงตลอดอ่ะมีคนเคยเขียนไว้ว่าแบบเออเหมือนออมเคยคือจริงๆออมก็เคยพูดไว้แหละว่าแบบเหมือนจะชอบประมา
ชอบอะไรนะ
คือ ประมา
ประหม่าเหรอ
ประมาเหมือนแบบ
กลัวเหรอ
กลัวเออ
อ๋อ
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
แล้วแบบสมมุติเวลาออกงานนะเธอก็จะเป็นคนเดียวที่ยืนอยู่ข้างๆเราไงนึกออกไหมเพราะแบบแม่เราก็ไม่ได้เข้าเฟรมมากับเราอะไรเงี้ยเราก็เลยจับมือพี่หลิงแทนแม่
อ่า
อ่ารับตำแหน่งทุกอย่างตอน
ใช่
ทำทุกอย่าง
ก็คือจริงๆก็คือหม่ำหมีน้องออม ก็คือคนนี้เลย
ใช่หลิงหลิงควง เจ้าตัวรู้ตัวหรือยังก่อน มีลูกแล้วนะ
ฮะ อะไรนะ
มีลูกมีลูกแล้ว
ลูก ฮะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเล่น
มีลูกเป็นออม
สงสารหลิงมากเลยอะงง
มุก
คืออะไร
ก็เขาให้หนูเป็นมัมหมี่ไงเป็นมัมหมี่เขา
เธอเป็นมามีเราจะได้ไหมเราก็อยากจะรู้แค่นั้น
ใครเป็นหมามีใคร
เอาอธิบาย
หลิงเป็นมัมมี่น้องออม
เขาเป็นหมามีเธอเหรอ
ไม่ใช่เราบอกว่าเราจับมือเธอแทนแม่แล้วพี่นักข่าวก็บอกว่างั้นตอนนี้เธอกลายเป็นหมามีเรา
อ๋อ ได้ อ๋อได้ได้ครับลูก
โคใหม่
โอ้ไม่ โอ้ไม่ ครับ
หลายๆคนบอกว่าตอนนี้ทั้งคู่คือฮอตมากอย่างพี่หลิงอะค่ะเล่นละครมาหลายเรื่องแล้วอะไรเงี้ยล่าสุดคือเห็นเล่นในฝันคือข้างไทยอย่างเงี้ยเจอกับเตอร์กับมาริโอตัวมัมง้อพ่ออะไรเงี้ยของช่องอะไรเงี้ยเราเป็นไงบ้างคะเครียดหรือว่าเกรงอะไรไหม
ค่ะก็ โอ้ยไม่กล้าบอกว่าตัวเองฮอตอะแต่ก็ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณไว้ก่อนค่ะก็จะมีในวันที่ฝนพร่างพรายที่ on air ก่อนใจซ่อนรักอะไรอย่างเงี้ย ก็หวังว่าแฟนๆจะไม่เบื่อกันหลังจากที่สองทุ่มครึ่งเจอในวันที่ฝนพร่างพรายนิชานะคะแล้วพอละครจบสี่ทุ่มก็เจอใจซ่อนรัก
อ่า
ฟาราดาต่อค่ะหน้าเดิม
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีนี่ด้วยใจพิสูจน์ปะ
แต่ไม่ใช่คนเดียวกันนะ อ๋อใจพิสูจน์เพิ่งจบไปแล้วเป็นแอนนี่
ใช่ เจอพี่หลิง7 วันไปเลย
เราได้แบบได้ทริคมาจากพี่โอ้กับพี่แต้วบ้างไหมคะในเรื่องของการแสดง
โอ้พี่โอพี่แต้วเรียกว่าแบบ สองคนนั้นเป็น เทพการแสดง เขาเก่งมากอ่ะแล้วเขาก็คอยให้คำแนะนำหลี ใช่ค่ะ
ในเรื่องของ part แสดง part บทอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะในเรื่องของการแสดงเพราะว่าหลิงก็ยังใหม่อยู่เวลามีอะไรไม่เข้าใจก็ถามพี่แต้วกับพี่โอค่ะแล้วก็พี่ชูด้วยค่ะ
แล้วพอแบบเล่นหลายแบบหลายบทอะไรเงี้ยมันมีบทไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากลองทำเราอยากลองท้าทายบ้างไหม
หมายถึงอนาคตเหรอคะ
เพราะว่า ใช่หมอก็ทำมาแล้วจำทรงจำศัพท์แพทย์อะไรเงี้ยทนายจำมาตราอะไรอย่างเงี้ย
หนูหนูอยากเล่น comedy หนูว่าหนูมี potential
อ่า
เอ ออยากลองเล่นอยากลองเล่นค่ะ
เล่นเล่นคู่กันเลยไหมเนี่ยอีกฝั่งเป็น extrovert ต่อบทกันเนี้ย
เฮ้ยแต่ว่า comedy ต้องใช้พลังเยอะเนอะเออก็ถือว่าเป็นความท้าทาย
comedy เหรอ
เธอเล่นเป็น introvert ได้ไหม
ได้สิ
เราเล่นเป็น extrovert
เสียงเบานะ
จริงๆแล้วเป็นคน introvert ค่ะแบบไม่ extrovert เท่าไหร่
หลิงเคยพูดว่า introvert กี่โมง
มากี่โมง <laughs> กี่โมงดี
ออมบอกคนในกองบอกว่าออมเป็น introvert นะคะไม่ extrovert มีเสียงตะโกนไม่เคยมีปากมีเสียงเลยคนนี้อยู่ดีๆพูดขึ้นมา
ออม introvert กี่โมง
introvert กี่โมง
เออ ค้างสุด
เออ
ถ้าจะให้แบบว่าสำหรับแฟนมิตวันนี้ค่ะขอสามคำสำหรับทั้งสองคนนะคะสามคำนั้นคืออะไร
น่าจดจ
อ่า
อ่ะเขาวางมาตรฐานไว้สูงด้วย <laughs> น่าจดจ
ำอ่ะจบแล้วเหมือนกัน ยังอะไรนะ ได้สิ
ำประทับใจ
อ่า
ค่ะ
โอเคไหมคะงั้น
โอเคนะคะ
ให้ทั้งคู่ขอบคุณแฟนคลับที่คอย support แล้วก็ให้กำลังใจ
อืม ก็ ขอบคุณแฟนๆนะคะที่
ขอบคุณนะคะ
คอย support ถ้าไม่มีพวกคุณก็จะไม่มีวันนี้ที่มี fan meet ครั้งแรกตั้งแต่ละครยังไม่ on แล้วขอบคุณที่ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขสำหรับหลิงและออมแล้วก็ขอให้แฟนๆ support หลิงและออมตลอดไปและตลอดไปนะคะไม่ว่าจะในฐานะอะไรก็ตามขอให้รักเรา เพราะเราเป็นตัวของตัวเราค่ะ
ก็ขอบคุณแฟนคลับค่ะที่รวมถึง ทีมงานผู้ใหญ่ทุกคนแล้วก็ทุกคนที่คอย support พวกเราคือรู้สึกว่าพวกคุณแบบว่า
อืม
support เราไม่ว่าเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หวังว่าจะอยู่กันไปแบบนี้นานๆไม่ว่าเราจะทำอะไรก็อยู่ support เราแบบนี้เสมอค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
อืม
อ่ะฝากใจซ่อนรักด้วยเลยค่ะวันจันทร์แล้วตอนแรก
ฝากเลย
อะไรคะ
ฝากเลย
ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะคะใจซ่อนรักค่ะ on air วันแรกนะคะวันจันทร์ที่24นะเวลา
เวลา
4 ทุ่ม
ใช่สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะทาง Netflix ค่ะแล้วก็แอปช่อง 3 ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เหลือ10 นาทีเดี๋ยวพี่ให้ถ่ายรูป